ผมอยู่ที่เวกสตูดิโอนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมมีภารกิจต้องไปเล่น support น้องชามุกนะครับนี่ครับเดินทางมากันแล้วนะครับ จุดรวมพลของเวกนะครับผมก็คนครบละออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เราเดินทางไปขอนแก่นนะครับร้านละมุนบาร์อยู่ที่เมืองพลนะครับการแวะปั๊มนี่คือเป็นเรื่องปกติของเรานะครับผมเข้าห้องน้ำเติมกาแฟกาแฟเสร็จแล้วก็ลุยกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่บนทางด่วน เอ็ม สิบหก นะครับทางด่วนออกไปอีสานวิวสวยเหมือนกันนะครับ ถึงร้านก็เซ็ตข้าวเซ็ตของแล้วก็ sound check กันนะครับ
สามช่ามาหน่อยดูสามช่ามาเลยดู
ครับผมแล้วก็ถึงเวลาโชว์ครับ ขอนแก่นต้องสามชาติ จบคอนเสิร์ตก็กลับโรงแรมพักผ่อนตื่นเช้ามาเก็บของกลับบ้านกันครับ มาเมืองพลต้องมีของฝากครับ นั่นก็คือหม่ำครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านหม่ำคุณทรของฝากนะครับ ขากลับเราต้องแวะนะฮะ มาโคราชอย่าให้เสียเที่ยวครับ มาโคราชต้องเอาหม่ำกลับบ้านด้วยนะครับหม่ำคุณทรเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพเลยนะครับ สะดวกสุดๆเลยอ่ะ ได้ของฝากก็กลับบ้านกันครับ โอเค ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ คืนนี้ออกไปลุยงานดนตรีต่อครับเจอกันคลิปหน้าครับ